สวัสดีค่ะ Topsibian ทุกวินาทีมักมีเหตุการณ์ประหลาดๆน่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นอยู่เสมอ แต่เราจะไม่มีทางรู้ได้เลย จนกระทั่งมีคนบันทึกเอาไว้ แต่ละโมเมนต์นั้นโคตรจะเหลือเชื่อ ตั้งแต่การปีนสายเคเบิลไปจนถึงความสามารถของสัตว์ที่คุณนึกไม่ถึง เอาเป็นว่าความ Amazing อยู่ตรงนี้แล้ว อย่ารอช้า รีบไปดูแล้วกลับมาคอมเมนต์กันด้วยนะ นี่คือ TopSib Box กล่องขนมแสนอร่อยส่งตรงจากญี่ปุ่น ใน TopSib Box ขนมแต่ละอย่างมีเอกลักษณ์และอร่อย เช่นคิทแคทมะม่วง คิทแคทราสเบอร์รี่ cookie and cream หรือเบอร์เกอร์ DIY ทำเอง และอื่นๆอีกมากมาย yum กินตอนดู Netflix ในออฟฟิศหรือเป็นของขวัญให้คนที่คุณรัก มันต้องมี ในแต่ละเดือนแล้วจับคู่ขนมมีเอกลักษณ์และรสชาติใหม่ๆ ใน TopSib Box ด้วย ดังนั้นสั่งซื้อกล่องของเราผ่าน LINE @topsib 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 ลิงก์ใต้ description ไว้หนู เรื่องนี้มันมีอยู่ว่า ช่างก่อสร้างนายนี้กำลังจะหยิบไม้กระดานแผ่นใหญ่ขึ้นมาตามปกติ แต่แล้วก็เจอแจ็คพอตเป็นน้องหนูตัวบักเอฟที่แอบหลบอยู่ใต้นั้น วิ่งออกมา งานนี้ต่อให้เป็นนายช่างก็เหอะ เจอปุ๊บ เลยเกิดอาการแบบนี้ ขณะที่เจ้าหนูตัวจี๊ดเองก็ตกใจไม่แพ้กัน วิ่งหนีจ้าละวัน จนเขาเผลอปล่อยไม้ออกจากมือ แต่ก่อนที่แผ่นกระดานจะหล่นลงมาทับมันนายช่างก็ยันเอาไว้ได้ทันเวลา ถือว่ายังดีที่ห่วงชีวิตเพื่อนร่วมโลก แม้จะตกใจอยู่มากๆ แต่ยังว่าแหละ หนูตัวเท่าแมว ใครไม่ร้องก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ปูเปิดฝาขวด รู้ยัง ปูไม่ได้มีดีแค่กล้ามใหญ่เท่านั้น มันยังทำอะไรที่น่าเหลือเชื่อ จนเราต้องร้องโอ้โห ทำได้ไงเลยล่ะ อย่างในคลิปนี้ชายกลุ่มหนึ่งก็ขอให้น้องปูตัวส้มแสดงอภินิหาร ด้วยการเปิดฝาขวดเครื่องดื่ม แบบนี้ ว้าว แม่นมาก ครั้งเดียวหยิบได้เลย ฉลาดจริงๆ แต่อย่าเผลอส่งนิ้วให้ล่ะ เดี๋ยวโดนงับรองจากขึ้นมา จะหาว่าเราไม่เตือน มือโปรวางระบบท่อ การวางท่อลงใต้ดินอาจจะดูเหมือนลำบาก และต้องใช้แรงงานคนมาก แต่พี่ๆทีมนี้จะมาพิสูจน์ให้เห็นว่าความ genius มันเป็นแบบนี้ โดยตอนแรกนำท่อมาวางไว้ข้างๆหลุม จากนั้นใช้ท่อนไม้เสียบเข้าไปใต้ท่อเพื่อค้ำยัน เมื่อพร้อมแล้วดึงไม้ออก และหลังจากนั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้ำหนักท่อกับแรงโน้มถ่วงโลกเลย ดูสิคะ แป๊บเดียวท่อลงไปในหลุมอย่างดีไม่มีสะดุด เห็นแล้วน่าพึงพอใจเป็นที่สุด คิดวิธีนี้ได้ยังไงคะเนี่ย เจ๋งเกิน แมวมีสถานะเป็นของเหลว ใครเป็นทาสแมว คงรู้ดีว่าแมวของพวกเราเนี่ยมีสถานะเป็นของเหลว ไม่ว่าซอกหลืบนั้นจะแคบขนาดไหน เจ้านายพวกนี้ก็ลอดช่องนั้นมาได้ อย่างในคลิปนี้ ประตูกระจกมีช่องใต้อยู่นิดเดียว ดูแล้วน่าจะมีแค่มดกับแมลงสาบเท่านั้นที่ผ่านได้ แต่ดูนั่นค่ะ เจ้าเหมียวส้มกำลังลอดช่องอยู่ พอหัวมุดมาได้ ก็ใช้ขาหลังค่อยๆถีบตัวมาทีละนิดทีละนิด จนสุดท้ายก็เข้ามาด้านในได้สำเร็จ มงลงไหมล่ะ แถมน้องเองก็ดูชิวๆ เหมือนทำมาบ่อยซะด้วย สงสัยที่บอกว่าแมวเป็นของเหลวน่าจะเป็นเรื่องจริงซะแล้ว เจ้าส้มนายแน่มาก เคป๊อปนอกรอบ ติ่งเคป๊อปอะนะ ได้ยินเพลงที่ชอบทีไรก็ขยับตัวไม่ได้ เหมือนกับหญิงสาวในคลิปไวรัลนี้ โดยในขณะที่เธอกำลังทำความสะอาดพื้นอยู่นั้น พอเห็นในร้านไม่มีใคร ก็ขอโชว์สเต็ปสักหน่อย แต่สงสัยจะเต้นเพลินไปนิด จึงไม่เห็นว่ามีใครเดินเข้าร้านมา ซึ่งชายคนนั้นตอนแรกก็ดูเหมือนงงๆ ก่อนจะตัดสินใจยืนดูอยู่พักหนึ่ง พอเธอหันมาสบตาเข้า งานนี้มีเขินค่าต้องหยุดเต้นกระทันหัน พร้อมกับก้มหัวขอโทษ แต่ชายคนนี้ก็น่ารัก มีการปรบมือเบาๆ ให้กับความเป๊กของเธอ แหม นี่ถ้าบอกว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมาก่อน เราก็เชื่อนะ สไลเดอร์เซอร์ไพรส์ ใครเห็นของหน้าตาคล้ายกระเป๋าถือนี้ คงสงสัยเหมือนเราแหละว่ามันคืออะไร แน่นอนว่าชายในคลิปนี้ก็คิดแบบเดียวกัน เลยทำพิธีแงะมันออกมา และแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ โอ้โห นี่มันอะไรกันคะ สรุปแล้วมันคือสไลเดอร์ฉุกเฉิน ที่มีไว้อพยพคนลงจากเครื่อง ตอนเกิดเหตุไม่คาดฝัน แต่ด้วยความที่มันพองตัวเร็ว และมีขนาดใหญ่ไปนิด จึงไม่แปลกที่ชายคนนี้จะวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต จะว่าไปตอนกางก็ง่ายดีหรอก แล้วตอนเก็บล่ะ จะทำยังไงดี เฮ้อ คิดแล้วก็ปวดหัวแทนจริงๆ น้องหมาแหกกรง หมาเป็นสัตว์ที่มีแรงเยอะและฉลาดมาก แต่ใครจะไปคิดเลยว่าจะ genius เบอร์นี้ เพราะน้องหมาในวิดีโอแหกกรงด้วยการค่อยๆไต่ลูกกรงขึ้นมา จนกระทั่งถึงขอบด้านบน แค่นี้ก็ว้าวแล้ว แต่จับตาดูอีกตัวไว้นะคะ ฟิวโดดตัวปลิวได้ในครั้งเดียว โอ้โห มาทีหลังปังกว่ามันเป็นแบบนี้นี่เอง จะว่าไปสงสัยต้องเปลี่ยนกรงแล้วล่ะ ไม่งั้นได้หนีออกไปข้างนอกทุกวันแน่ๆ ระเบิดหอคอย ใครบังเอิญเดินผ่านไปแถวๆตึกเก่า 16 ชั้นในคาคิฟ อาจจะต้องตะลึงได้ เมื่ออยู่ดีๆ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เฮ้ย นี่มันอะไรกันคะ ควันโขมงโฉงเฉงไปหมดเลย แน่นอนว่าช็อตแบบนี้ คนแถวนั้นจึงไม่พลาดถ่ายคลิปเก็บความระทึกใจเอาไว้ เมื่อไปลองสืบดู พบว่าจริงๆแล้ว นี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่เป็นการระเบิดเพื่อทำลายตึกเก่าแก่ ตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 20 ทิ้งไป เพื่อสร้างตึกใหม่มาแทนที่ แน่นอนว่ากระบวนการนี้มีการวางแผนมาอย่างดี กันพื้นที่เพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝัน แต่ด้วยแรงระเบิดเลยทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝุ่นควันเยอะไปหน่อยเท่านั้นเอง เดินบนสายเคเบิล มองเผินๆก็ว่าน่าทึ่งแล้วนะ แต่พอลองดูอีกที เอาพี่ๆสี่คนนี้เขาเดินอยู่บนสายเคเบิล ส่วนด้านล่างเป็นป่ากับพื้นดินค่ะคุณผู้ชม ไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังกอดคอสามัคคีกันเดินขึ้นไปยังจุดสูงสุด โดยมีเชือกหรือสายสลิงไว้ช่วยชีวิตคนละเส้นเท่านั้น ยอมรับเลยว่าเสียวแทนจริงๆ ใครกลัวความสูง ดูแค่นี้ก็กลัวจะแย่แล้ว นี่ถ้าไปเดินเอง คงขาสั้น เอ้ย ขาสั่นก่อนแง่ๆ เอาเป็นว่าขอคารวะความใจกล้าของพวกพี่จริงๆจ้า นักพากย์กีฬาร้องเพลงจีบสาว เป็นเรื่องปกติในเกมกีฬาที่คนพากย์จะต้องมีความสนุก ปล่อยมุกฮาให้ผู้ชมคลายเครียด แต่สงสัยนักพากย์ในนี้จะเล่นผิดจังหวะไปหน่อย พอเห็นสาวสวยคนนี้กำลังเคี้ยวหมากฝรั่งเพลินๆ เท่านั้นแหละ เพลงแทนใจก็มาค่ะ
لا ذنب لي بل كنت شبه مغيرا.
แต่หลังจากคลิปนี้แพร่ออกไป กลายเป็นว่ารถทัวร์ลงสลายคัน เนื่องจากชาวเน็ตมองว่าทั้งตากล้องและนักพากย์กระทำไม่เหมาะสม ไม่เป็นมืออาชีพเลย อันนะ เอาเป็นว่าครั้งหน้าเจอคนสวยก็เก็บอาการนิดนึง ไม่อย่างนั้นหากเจ้านายมาเจอเข้าซองเขาอาจบินมาหาได้ค่ะ กังหันลมล้มตึง ส่วนใหญ่หน้าที่ของกังหันลมคือ สร้างกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลม โดยทำงานทุกวันไม่มีวันหยุด แต่สงสัยกังหันลมที่แอฟริกาใต้ตนนี้จะทำงานหนักไปหน่อย อยู่ดีๆ ก็เกิดอาการวิงวิงก่อนจะค่อยๆเอนตัวลง และตึง กระแทกกับพื้นอย่างแรง ชิ้นส่วนนี้แตกกระจาย พังเสียหายในพริบตาเดียว ซึ่งชาวเน็ตหลายคนที่เห็นก็งงมากว่าเป็นไปได้ยังไง บางก็ว่าอาจเป็นการรื้อถอนทำลาย เนื่องจากสภาพเก่าเกินไปก็ได้ ถือว่าเป็นช็อตหายากที่มีการจับภาพได้ถูกจังหวะจริงๆ ม้วนเคเบิลเจ้าปัญหา ทำเอาหัวใจคนใช้รถใช้ถนนหล่นไปที่ตาตุ่มเลยทีเดียว เมื่อกล้องวงจรปิดบริเวณสี่แยกแห่งหนึ่ง จับภาพได้ว่ามีรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่ขนของมาได้ขับเลยแยกไป แต่หลังจากนั้นงานหยาบคาม้วนสายเคเบิลร่วงลงมาจากรถ กลิ้งกุกกุกไปตามถนน แม้เขาจะรู้ตัวและวิ่งตามลงมา แต่ด้วยขนาดที่ใหญ่และ speed การกลิ้งของมัน จึงไม่กล้าเข้าไปหยุดโดยตรง เลยทำให้เจ้าของรถแถวนั้นพากันขับหนีวุ่นวายไปหมด ไม่รู้ว่าตอนนี้มันได้หยุดกลิ้งหรือยัง เอาเป็นว่าหากใครเจอก็หลบหน่อยล่ะ จะได้ไม่เจ็บตัวกันไง แมลงชีปากขาวบุกปั๊มน้ำมัน อีกหนึ่งสัญญาณตามธรรมชาติก่อนที่ฝนจะตก หรือมีปรากฏการณ์ต่างๆเกิดขึ้น ก็คือฝูงแมลงหรือสัตว์บุกตามสถานที่ต่างๆของมนุษย์ แต่พอเห็นคลิปแมลงชีปากขาวบุกปั๊มน้ำมัน ถึงกับร้องอือหือเพราะดูแล้วไม่ใช่แค่หลักร้อย น่าจะหลักหมื่นตัว แถมยังก่อแน่นมาก แทบไม่เห็นตู้เติมน้ำมัน หูย แอบสยองขนลุกเลยค่ะ คาดว่ามันน่าจะเข้ามารวมตัวกัน เนื่องจากแสงไฟที่สว่างจ้าของปั๊มน้ำมันก็ได้ทำเอาผู้ใช้บริการไม่กล้าเข้าใกล้ น้ำมันก็ต้องเติม กลัวแมลงก็กลัว เป็นสถานการณ์ที่ยากจะตัดสินใจจริงๆ ถ้าเป็นคุณจะทำยังไงคะ แต่ถ้าเป็นเรานะหรอ ขอบึ่งกลับบ้านก่อน แล้วค่อยมาใหม่ดีกว่าค่ะ หล่นปุ๊บรับปั๊บ Spider Sense เป็นพลังวิเศษของสไปเดอร์แมน เขาจะรับรู้ถึงภัยอันตราย และมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งนั้นได้อย่างรวดเร็วมาก แต่สงสัยสาวในวิดีโอนี้คงจะมีพลังวิเศษแน่ๆ เมื่อเพื่อนของเธอเผลอทำขวดเครื่องดื่มหล่นปุ๊บ เจ้าตัวก็ถลาเข้ามา พร้อมกับยื่นมือรับขวดเอาไว้ปั๊บ รวดเร็วทันใจไม่แพ้ซูเปอร์ฮีโร่ทำเอาอีกฝ่ายถึงกับร้องโอ้โหเลยทีเดียว นี่ดีนะที่รับเอาไว้ได้ทัน ไม่อย่างนั้นคงโดนหักเงินชดเชยค่าเสียหายแน่ๆวัยเก่ากับฮูลาฮูปยักษ์ ใครเคยเล่นฮูลาฮูปน่าจะรู้ดีว่าตอนเริ่มเล่นใหม่ๆไม่ได้ง่ายเลย หมุนยังไงก็ร่วงทุกรอบ แต่คุณลุงวัยเก่าคนนี้เขาจะมาโชว์ของ ด้วยการหมุนฮูลาฮูปใส่ยักษ์ เส้นผ่านศูนย์กลางถึง 5 เมตร เราไม่ได้โมนะ ดูคลิปนี้สิคะ ลุงเขาหมุนติ้วๆแบบชิวๆ ไม่มีร่วงหรือหล่นเลยสักนิด ไม่ใช่แค่เอวเท่านั้น ใช้คอหมุนก็ได้ด้วยจ้า หูย ต้องแรงเยอะขนาดไหน ถึงจะทำได้แบบนี้นะ ยังไงก็ตาม หากคิดจะเลียนแบบก็ต้องทำให้ถูกวิธี ไม่อย่างนั้นแทนที่จะโชว์เจ๋ง อาจเกิดอาการบาดเจ็บภายหลังได้ น้องหมูวิ่งจ็อกกิ้ง ปกติธรรมดาของน้องหมูมักจะเป็นแบบกินแล้วก็นอน พักผ่อนดีกว่า จนกระทั่งมาเจอคลิปนี้ เดี๋ยวนะ น้องหมูผิวเข้มกำลังวิ่งเหยาะๆบนลู่วิ่งค่ะคุณผู้ชม แถมลีลาท่าทางของมันเหมือนกับทำเป็นประจำซะด้วย ไม่ธรรมดา แต่สุดท้ายวิ่งวิ่งไปคงเหนื่อยแหละ เลยยอมลงจากลู่วิ่ง ถือเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนได้เลย ขนาดหมูตัวนี้ยังออกกำลังกายได้ ทำไมมนุษย์เราจะหันมารักษาสุขภาพออกกำลังกายบ้างไม่ได้ จริงไหมคะ รวมพลคนชอบโดนสาด บางครั้งเวลาผู้ชายรวมตัวกัน ไม่ว่าพวกเขาจะโตขึ้น มีอายุมากแค่ไหน ก็ชอบทำอะไรประหลาดๆเสมอ เหมือนอย่างสามหนุ่มนี้ ที่แท็กทีมกันมาเป็นแก๊ง ทำป้ายเชิญชวนให้คนขับรถ เหยียบแอ่งน้ำและสาดเข้าพวกเขา ดูแล้วก็มีหลายคันที่เอออหอหมก ยอมเล่นสนุกกับพวกเขาที่นั่งรออยู่บนฟุตบาทเหมือนกัน นึกไม่ออกเลยว่าทำไปเพื่ออะไร แต่ที่แน่ๆ คือถ้าทำแก้เบื่อก็ถือว่าสำเร็จแล้วแหละ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ